รถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รถด่วน ที่ 76 หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์
Attention please, the arriving train is the
กำลังจะ
express train number 76 from Nong Khai
เข้า สถานีอยุธยานะครับ
to กรุงเทพอภิวัฒน์ Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number 3. Thank you.
นี่ล่าช้ามาเยอะนะครับ ไม่รู้เพราะเหตุอันใด ทำไมเขายังไม่มา น่าจะเบรกดีเกินนะครับ เบรกดีเกิน
กำลังผ่านมา
THN 1129 นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
เหมือนกันเลยไม่รู้ ไอ้โถ่ เฮ้ย สวยมาก คันท้ายเป็น NKF 1228 นะครับ จอด สถานีต่อไป รังสิตดอนเมือง แล้วก็กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ